มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำสาป
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนถึงความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ว่าแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งด
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งอบายีแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรากิริยา
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
เห็นกายจมอยู่โดยร่องรอยสุดโทรมเวทนา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทาง
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
พระองค์
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง
คน อันเนียจบ มองจักรวาล
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
หน ทางที่จะไหว้พระ
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
หมดแต่สงสารอันเก่าถึงลง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
เลยกินที่ดีนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลีง
นะทุกขติงคชติธรรมจาร ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละเลยและลืมหลง ตามลงสำเนียกเป็นผิดไหม
ธรรมกาโมภวังโหติ
กระแสกินที่ตรึงเธอเปลี่ยนแปลงกันจนมากมาย
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว
เห็นเราดีกันสายคงเดิน
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ตอนกลางวันอากาศก็จะร้อนสักนิดหนึ่ง ไม่สักนิดละหลวงตา อยู่ตามทุ่งตามทุ่งตามไร่นี่ร้อนจังเลยหลวงตายิ่งอยู่ในเมืองยิ่งร้อน แต่ตอนกลางคืนเนี่ยอากาศเย็น ค่อยๆเย็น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  ต้องห่มผ้า ถ้าไม่ห่มผ้าก็จะเป็นไข้เป็นหวัด เป็นไข้เป็นหวัด แล้วก็มีอาการแทรกซ้อนต่างๆขึ้นมา ก็จะลำบากในการดูแลรักษาเสียเงินเสียทองไม่เป็นปัญหาหรอก แต่ว่าเสียเวลา เสียชีวิตเสียใจในที่สุด ถ้ารักษาไม่หาย ต้องดูแลรักษาสุขภาพ ให้ดี ถ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ก็จะรู้สึกเป็นหวัด หลวงตาก็รู้สึกว่ามีเสียง จะเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะ อากาศมันเปลี่ยนแปลง ก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ฉันน้ำร้อน น้ำอุ่นนะ น้ำอุ่น เอาน้ำร้อนมาผสมกับน้ำเย็นก็กลายเป็นน้ำอุ่น ก็ฉันลงไป ถ้าใส่มะนาวด้วยก็คงจะดี ก็ทำให้จมูกมันโล่งนะ รู้สึกสบาย รู้สึกท้องไส้ก็ ทำให้ท้องไส้ดี การขับถ่ายก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อย่าให้ท้องผูกนะท่านทั้งหลาย มันเป็นไปไม่ได้หรอกหลวงตาไม่ให้ท้องผูกต้องพยายามดูแลรักษาดื่มน้ำเยอะๆน้ำนี่รักษาได้ ทุกโรคเลยน้ำ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยต้องน้ำสะอาดบริสุทธิ์นะ อย่าไปดื่มน้ำสีน้ำหวานน้ำอัดลมเนี่ยยิ่ง มีโทษร้ายแรงนะ สะสมไปเรื่อยๆ ทำให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวาน เป็นโรคกระเพาะเนี่ยพวกนี้ เราต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพ เราเลือกอาหารเลือกเครื่องดื่มที่เราจะดื่มจะรับประทานได้ ป้องกันไว้ก่อนถ้าเราไม่ป้องกันไว้นี่แทนที่เราจะได้กินอาหารเป็นยาแล้วก็จะได้กินยาเป็นอาหาร รักษาสุขภาพรักษาชีวิตไว้ให้นานๆเพื่อจะได้ทำประโยชน์ ทำหน้าที่ทำคุณงามความดี เพื่อตัวเราเองเพื่อสังคมให้ มากยิ่งยิ่งขึ้นไปจะได้เป็นประโยชน์อย่างมาก หลวงตา กำลังนำเอาเรื่องราวของพระเวสสันดรมาเล่าสู่ฟังอยู่ เพราะว่าช่วงเดือน 4นี่ถือว่าเป็นเทศกาล บุญมหาชาติบุญพระเวสสันดรแต่ที่วัดหลวงตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเมื่อวานนี้มีญาติมีโยมมาร่วมฟังเทศมหาชาติเป็นจำนวนมากทีเดียว ตามสภาพของวัดบ้านนอก 40-50 คนก็ถือว่ามากแล้ว เป็นหมู่บ้านเล็กๆชุมชนเล็กๆนะก็มีพระคุณเจ้านะซึ่งเป็นนักเทศน์ หรือว่านักเทศสมัครเล่นนะไม่ใช่นักเทศมืออาชีพหรอก แต่ว่าส่งเสริมให้ท่านได้แสดงออกได้แสดงธรรมโปรดญาติโปรดโยม ในรูปแบบของเทศนาพระเวสสันดรชาดก ญาติโยมก็ชื่นชอบนะมีความชื่นชอบ มีความเอิบอิ่มด้วยธรรมนะได้ฟังธรรมตลอดทั้งวัน ในส่วนของหลวงตาหลวงตาก็เทศตั้งแต่เทศกันสังกาศนะเทศ หิมเทศทศพรกันที่สองหิมพานต์กันที่สามนอกนั้นก็เปิดโอกาสให้หมู่ให้คณะได้เทศได้แสดงธรรมโปรดญาติโปรดโยมทั้งหลาย ต่อมาก็จะมาพูดให้ฟังถึงเรื่องกันที่ห้ากันที่ห้า ชูชกนะชูชกในกันที่ห้า79พระคาถา ชูชกนี่เป็น ยาจกคนเฒ่าชราตาชูชก เนื้อกายสกปรก นะเป็นยาจกเข็นใจนะ เป็นยาจกเข็นใจ ตาเฒ่าชูชกนี่อาศัยอยู่ในเมืองกะลิงคราชกะลิงคละ เมืองกะลึงเมืองกะลึงเขาเรียกว่าเมืองกะลึง เมืองกะลิงคราชนะ อยู่ในบ้านหมู่บ้านทุนวิทย์ เป็นคน ยากจนเข็ญใจมาตั้งแต่กำเนิดเลยล่ะ นะ อยู่ในท้องของ มารดานี่มารดาหรือแม่ก็ฝันแปลกๆพอคลอดออกมาก็ รูปร่างก็แปลกประหลาดกว่าเขา ไม่เหมือนเขาพ่อแม่ตายหมดเป็นลูกกำพร้า อาศัยชีวิตด้วยการขอ เป็นผู้มีวาจามีเสน่ห์นะชูชกถึงจะแม้ว่ารูปร่าง ไม่หล่อไม่เหลารูปร่างไม่ดี แต่ว่า คนเราเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะมีอะไรบกพร่องธรรมชาติก็เสริม ส่วนที่บกพร่องนั้นให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คือตาเฒ่าชูชกนี่มีวาจา อ่อนน้อมถ่อมตนไปขอใคร เขาก็ให้ขอ10ก็ได้10นะขอ100ก็ได้100ขอพันก็ได้พัน บากหน้าไปขอนะ ขอจนกระทั่งมีเงินเยอะนะพูดง่ายๆมีฐานะร่ำรวยถึงว่าเป็นเศรษฐี คนหนึ่งเลยล่ะ ชูชกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ อาชีพขอทานจนกระทั่งร่ำรวยมีเงินมีทอง แล้วก็เอาเงินไปฝากไว้กับเพื่อนนะในหมู่บ้านทุนวิทย์นะไปฝากไว้กับเพื่อน นะแล้วก็ไปหาขอต่อไป เพื่อนเนี่ยก็ใช้หมดแล้วเงินเนี่ยไม่เห็นชูชกมาสักทีหลายเดือน เอามาใช้หมด จนหมดเกลี้ยงชูชกกลับมาทีนี้มาทวงเอาเงินคืน ไม่มีเงินให้เอาทำยังไงล่ะ ตายายเราไม่มีเงินให้เพื่อน ไม่ให้ตาเฒ่าชูชกจะทำยังไงชูชกก็โมโหฉุน ก็เลยยกลูกสาวให้นะคุยกับลูกสาวแล้วลูกสาวชื่อว่านางสาวอมิตดานี่นางอมิตดานี่ก็เป็นลูกที่ดีเหลือเกินนะพ่อแม่บอกว่าเอา เป็นการใช้หนี้ให้กับตาเฒ่าชูชก เขาเอาเงินมาฝากไว้เราเอาเงินเขาไปใช้หมดก็เอาลูกเป็นเครื่องตอบแทนก็แล้วกัน ชูชกก็พอใจแล้วได้ สาวๆเนาะมาเป็นเมียนี่เอาก็ถือว่า วัวแก่เคี้ยวหญ้าอ่อนกินหญ้าอ่อนละทีนี้ ได้เมียสวยงามละไปอมิตดาเรากลับบ้านกลับบ้าน เรียกว่าเอาลูกสาว ใช้หนี้แทน ใช้หนี้แทนไม่มีเงินใช้ก็ต้องเอาลูกสาวใช้ ชูชกเอานางอมิตดากลับไปบ้านก็นางอมิตดาก็ปฏิบัติสามีอย่างดีเลยนะ ตักน้ำก่อไฟนะหุงข้าวหุงปลา งานบ้านงานเรือนนี่ไม่ได้ขาดตกบกพร่องเลยดูแลเฒ่าชูชกอย่างดีเลย ไม่ได้รังเกียจว่ามีผัวเป็นคนแก่คนชรา เวลาไปตักน้ำตักท่านี่ พวก พราหมณ์ ในหมู่บ้านมาเห็นก็โอ้ยชื่นชมยินดีกับนางอมิตดาว่า ทำไมเป็นเมียที่ดีจังเลยนะขยันขันแข็งตักน้ำตักท่าหุงข้าวเป่าไฟ ปฏิบัติวัดถากดูแลปรนนิบัติชูชกอย่างดีเลย ตาเฒ่านี่ช่างโชคดีจริงๆเลยนี่มีเมียสาวๆอย่างนี้ ก็เอา ไปพูดให้ภรรยาตัวเองฟังนะภรรยาตัวเองนั่นขี้เกียจสันหลังยาวนะ แต่งตัวก็ไม่สวยนะไม่สวยไม่งามไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลลูกเต้าเอาแต่เมากันนะแต่ละวัน นี่แต่ไปเล่นเฟซเล่นไลน์จับกลุ่มกันไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลยนะเมียเรานี่ ไม่เหมือนตาเฒ่าชูชกเลยเมียเราเวียกงานการไม่ทำเอาแต่นั่งเมานั่งมอยกันนะเมามอยกันไปเรื่อย เล่นเฟซเล่นไลน์กันไม่ได้ทำอะไรแต่ละวันแต่ละวัน จับกลุ่มนินทาคนนั้นนินทาคนนี้ พวก บรรดาเมียทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่พอใจเหล่านี้ เป็นพ่อนางอมิตดาเนี่ยทำให้สามีเรามาตำหนิเราได้ พอนางอมิตดาไปตักน้ำเท่านั้นแหละ บรรดานางพราหมณีทั้งหลายก็พากันมาดักก็ด่าว่า เสียให้หายนะได้มีการตบตีด้วย นางอมิตดาก็ร้องไห้กลับบ้านไปหาชูชกอ้าวชูชกเห็นเมียได้รับ ได้ร้องไห้กลับมาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บขึ้นมาก็ถามเป็นยังไงเป็นยังไงเมื่อทราบเรื่องราวแล้วก็ บอกว่าเอ้าต่อไป แม่อมิตดาไม่ต้องไปตักน้ำเนี่ยนะไม่ต้องทำงานทำการอะไรแล้วพี่จะทำเองพี่ชูชกจะทำเอง พี่ชูชกจะทำเองไม่ได้ไม่ได้ พี่เป็นสามีเป็นสามีเป็นผัวจะมาทำงานของหน้าที่ของภรรยาได้อย่างไรไม่ได้ไม่ได้เอาอย่างนี้ ให้พี่เนี่ยไปขอลูกใครก็ได้มาเป็นหญิงรับใช้มาเป็นคนรับใช้เรา ไปขอใครล่ะเขาจะให้ โน่นพระเวสสันดรเนี่ยได้ข่าวว่าท่านเป็นคนใจบุญสุนทรทาน ไปขอกับพระเวสสันดรนั่น จำใจ <laughs> เฒ่าชูชกก็ ขาดเมียไม่ได้ก็จะไปขอละทีนี้อ้าวนางมิตดาก็แต่ง อาหารแห้งให้ ห่อให้เอาเตรียมเสบียงชูชกก็เดินทางไป เดินทางไปจนถึงทางเข้าของเขาคีรีวงกต ซึ่งมีนายพราหมณ์เจตบุตรเฝ้าดูแลรักษาอยู่ นายพรานก็ไล่เห็นไอ้เฒ่าชูชกมาก็ ไล่ ให้สัญญาณแก่สุนัขให้สุนัขนายพรานหมานายพรานก็วิ่งไล่ตาเฒ่าชูชก แล้วก็วิ่งไปนาย พรานเจตบุตรจะเอาหน้าไม้ยิงนะเฒ่าชูชกนี่โอ้โหมี ปฏิภาณไหวพริบเดียวโอ้ท่านจะมาทำร้ายราชทูตได้ยังไงเนี่ยเราเป็นราชทูตพระเจ้ากรุงสนชัย จะมาอัญเชิญพระเวสสันดรกลับบ้านกลับเมืองท่านจะมีความผิดนะ นายพรานเจตบุตรหลงเชื่อนะก็ไล่ สุนัขไล่หมาไปแล้วก็เชิญพราหมณ์เฒ่าชูชก มาพักด้วยเลี้ยงดูอาหารอย่างดีเลยแล้วก็บอกทางไปนี่แหละนี่แหละไปเขาวงกตทางนี้แหละ พอไปถึงก็ ดักซุ่มอยู่นะดักซุ่มอยู่ยังไม่ขอทันทีให้นางมัตซีนี่หนีเข้าป่าไปก่อน วันนั้นนางมัตซีคืนนั้นก็ฝันร้ายนะฝันร้าย ฝันว่ามียักษ์ถือกระบองมาจะมาฆ่ามาฟัน แต่นางมัตซีก็คิดอยู่ว่าจะมีอะไรเหตุอะไรเกิดขึ้นก็ไปหาพระเวสสันดร เวสสันดรว่าไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกไปเถอะไปเถอะไปเถอะนะ ก็เป็นห่วงลูกด้วยเป็นห่วงลูกกันหาชาลีอย่าไปเล่นไกลนะลูกนะอยู่กับใกล้ๆกับเสด็จพ่อนี่แหละนะ ครับค่ะ ลูกสาวลูกชาย ก็ไม่เล่นไปแม่มัตซีก็เข้าป่าเลยไปหา ผลไม้เฒ่าชูชกก็ได้โอกาสมาขอลูกกับพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็ยกให้เลยนะยกให้เลย ยกให้เลยใครมาขออะไรให้หมดอันนี้บริจาคลูก บริจาคลูกนะบริจาค ลูกสาวลูกชายให้เป็นข้าทาสของตาเฒ่าชูชกแล้วก็บอกว่า ให้ พ่อบริจาคให้กับเฒ่าชูชกแล้วต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ดีเป็นคนรับใช้ของเฒ่าชูชก นะอย่าหนีไปไหนอย่าลักหนีนะ กันหาชาลีก็ไปกับตาเฒ่าชูชกไป นะ จนกระทั่งไปถึงทางแยกนะทางหนึ่งไปเมืองกลิงคราชอีกเมืองหนึ่งทางหนึ่งไปเมืองศรีพี แต่ว่า เฒ่าชูชกเนี่ยหลงทางเดินไปทางเมืองศรีพีเดินผ่านพระที่นั่งพระเจ้ากรุงสนชัยด้วย เจ้ากรุงสนชัยจำหลานได้ก็เลยเรียกเข้ามา เฒ่าชูชกบอกว่าเอ้ยไปขอกับพระเวสสันดรมาแล้วงั้นเราจะขอไถ่คืนขอไถ่คืน พระเวสสันดรเนี่ยบอกไว้ถ้ามีใครจะไถ่คืนนะฮะ ให้มีค่า 1,000 ตำลึงทอง1,000 ตำลึงทองก็ตีค่าตีราคาสูงๆไว้จะได้ไม่มีใครเนี่ยมาซื้อเอาไปซื้อลูกซื้อหลานตัวเองไปมีแต่พระเจ้ากรุงสนชัยเท่านั้น ที่จะไถ่ได้นะพระเจ้ากรุงสนชัยก็ไถ่เอาหลานแล้วก็ให้รางวัลแก่เฒ่าชูชกเลี้ยงดูอย่างดีเลยแต่เฒ่าชูชกไม่เคยอยู่เคยกินอาหาร ดีๆอย่างนี้มาก่อนเลยกินมากไปนะด้วยความโลภ ด้วยความหิวโหยด้วยด้วยความโลภด้วยไม่เคยอยู่เคยกินที่สะดวกสบายอิ่มน้ำสำราญขนาดนี้กินเข้าไปนะ กินแกงทั้ง7หม้อว่าอย่างนั้นนะกินแกงทั้ง7หม้อกินอะไรต่างๆเยอะแยะเลยจนกระทั่งท้องแตกตายนะ ด้วยความโลภด้วยความเมาอาหาร เนี่ย นะชูชกก็ ถึงแก่ชีวิตเพราะความมัวเมาเพราะความโลภในทรัพย์สินเงินทองในอาหารเลยไม่ได้เลยนะไม่ได้ทรัพย์สมบัติต่างๆเลยนะ แต่ว่าญาติพี่น้องเยอะคนนั้นก็เป็นญาติคนนี้ก็เป็นญาติชูชกนะจะมาเอาทรัพย์สมบัติ แต่ว่าพระเจ้ากรุงสนชัยก็ไม่ได้ให้อะไรแก่ใครนี่แหละคนเรานี่พอมีทรัพย์สินเงินทองมากมายฐานะดีขึ้นก็มีญาติพี่น้องเยอะอยากจะได้อยากจะขอเป็นญาติ นะมันเป็นอย่างนั้นแหละนะยามบุญมาวาสนาช่วยนะ ยามบุญมาวาสนาส่งญาติพี่น้องวงศาก็เยอะ แต่ว่าถ้ายามบุญลงบุญตกบุญหล่นนะ ญาติพี่น้องก็หายไม่มีใครรู้จักนะไม่มีใครรู้จักเลยทีนี้ ไม่ยอมรับว่าเป็นลูกเป็นหลานแหละแต่ถ้าได้ดีได้ดีมาเรียนหนังสือเก่ง สอบได้โน่นนี่นั่นได้ความรู้สูงๆมีฐานะมีตำแหน่งมีอะไรขึ้นมาฐานะดีขึ้นมานี่ลูกมีญาติพี่น้องเยอะขึ้นมาเฒ่าชูชกก็เช่นเดียวกัน นี่ข้อคิดเราก็จะได้ว่า ตาเฒ่าชูชกนี่ มีนิสัยถึงว่าจะเป็นคนสกปรกยาจกเข็นใจแต่เขาก็มีนิสัยประหยัดอดออมจนขอเงินขอทองได้แล้วก็เก็บไว้เก็บสะสมไว้ มีฐานะดีขึ้นแต่ไม่ยอมใช้นี่แหละตานีขี้เหนียวนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นการประหยัดอดออมจะทำให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายถ้าเราใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่รู้คุณค่าของทรัพย์สินเงินทองมันก็จะหมดไปหมดไปหมดไป ของใหม่ไม่เกิดไม่มีขึ้นของเก่าก็จะหมดไปหมดไป มันต้องทำให้ ของใหม่เพิ่มขึ้นของเก่ามันงอกเงยขึ้นเรื่อยๆนะ จะใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะเหมือนกับคนที่เขาประสบผลสำเร็จในชีวิต และก็เรื่องนี้จะทำให้เห็นว่า ได้ข้อคิดหลายๆเรื่องอย่างนางอมิตดาเนี่ยก็เป็นลูกที่ดีมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ พ่อแม่ให้ไปเป็นเมียชูชกก็ไปนะเรียกว่ามีความกตัญญูและก็เป็นภรรยาที่ดีของเฒ่าชูชกด้วย นี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง คนเรานะท่านทั้งหลายถ้าเรารู้จักหน้าที่ มีคุณธรรมมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ มีความเจริญในชีวิต ตลอดไป ดังเรื่องของ ชูชกนี่อย่างเรื่องของพระเวสสันดร เวสสันดรท่านบริจาคลูกบริจาคลูกชายลูกสาวก็เพื่อปรารถนาโพธิญาณเป็นเลือดเป็นเนื้อเรียกว่าบำเพ็ญอุปบารมีเลยบำเพ็ญบารมีขั้นสุดยอด นี่เราต้องเอาเป็นแบบเป็นอย่างการบำเพ็ญทาน ก็เพื่อที่จะชำระจิตใจของเราให้ปราศจากความตระหนี่ความโลภ เพื่อบรรลุมรรคผลดังพระเวสสันดรแม้เราจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นถ้าเราหมั่นบำเพ็ญทานอยู่เรื่อยๆ สนิมใจคือความตระหนี่ความโลภก็จะ ค่อยๆหมดไปหมดไปจิตใจของเราก็จะสะอาดหมดจด ชีวิตของเราก็จะมีความสุขสงบร่มเย็น เพราะรู้จักขัดเกลาจิตใจอยู่เป็นประจำเป็นประจำก็ขอให้สาธุชนทั้งหลาย มีความสุขมีความสงบในจิตในใจด้วยการสร้างกุศลบำเพ็ญคุณงามความดีอันจะเป็นแก่นสารของชีวิตตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร